ชาดาวันนี้นะคะ เรามีไอเทมพิเศษสดๆนะคะ มาให้ดูตัวนี้จะเป็นตัวรองโน้ตบุ๊กนะคะ สามารถยืดได้เนาะแบบนี้ได้เลยแล้วก็สามารถเปิดไฟสำหรับเกมเมอร์หรือว่าสายเล่นกลางคืนนะคะ ตรงนี้ได้ที่เสียบปลั๊กคือเขาจะมีปลั๊กแถมมาให้นะคะ เสียบตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็จะมีปุ่มเปิดไฟค่ะ ไฟของตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นนี่เลยสวิตช์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปพระอาทิตย์เราก็จะมี ยู เอส บี นะคะ ให้เราเสียบได้เลยเนาะ อันนี้เป็นที่เก็บสายไฟนะคะ เวลาตั้งไว้แบบนี้ ก็คือสายไฟก็จะไม่พันกันแล้วลดปัญหาตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเสียบแล้วไฟมันจะออกแบบไหนนะคะ อันนี้นะคะ ก็คือไฟเขาจะออกแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเรากดปิดนะคะ ก็คือไฟเขาจะมีระดับการเปิดเป็นสีแต่ละสีเลย แล้วก็จะเป็นแบบไล่สีนะคะ แล้วแต่ฟังก์ชันที่เราชอบเนาะ ก็คือต้องบอกเพิ่มเติมว่าโน้ตบุ๊กที่สามารถวางได้นะคะ ก็จะจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้วนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้คือจะไม่สามารถวางได้ แล้วก็เห็นไฟตรงนี้แล้วก็คือ มันก็สวยงามมากเลยนะคะ อะแดปเตอร์อันนี้สามารถใช้อะแดปเตอร์ที่เสียบกับมือถือเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อยากเนาะ รูปลักษณ์เขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ดีไซน์สวยมากเลยค่ะ ไม่มีไม่ได้แล้ว